สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของ สิบสอง นักษัตรนะคะ คลิปนี้เป็นของปีขาลนะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะ ของชาวปีขาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะความรักครั้งนี้จะมีการเดินทางไปยังไงบ้างนะคะ คนรักของชาวปีขาลเป็นใครกันนะคะ ความรักครั้งนี้จะไปต่อได้ไหมนะคะ หรือยังต้องรอใครบางคนอยู่หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ค่ะ สำหรับคนปีขาลนะคะ ความรักของคุณนะ ตอนนี้เหมือนคุณกำลัง กำลังลังเลนะคะ หรืออาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังรอ รอการตัดสินใจนะคะ รอการตัดสินใจในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีมากกว่าหนึ่งนะคะ อืม ซึ่งต้องพิจารณาใช้หัวใจนะคะ ยังเกิดความลังเล ตัวชาวคนปีขาลเองน่ะ เหมือนกับว่าคุณนะคะ คุณยังตัดสินใจไม่ได้ ยังตัดสินใจที่จะเลือกใครไม่ได้ แล้วก็ยังตัดสินใจที่จะไปต่อที่จะเดินหน้าไม่ได้ เหมือนคุณหยุดนิ่ง อืม คุณหยุดนิ่ง คุณอาจจะหยุดใช้ความคิด ความคิดความรู้สึกนะคะ อืม ในสิ่งที่มันเป็นไปนะคะ ในสิ่งที่คุณได้พบเจอนะคะคุณต้องคิดให้เยอะๆนะคะ แล้วก็เลือกในการตัดสินใจนะคะ คุณอยากเริ่มต้นไหม อยากนะ ชาวปีขาล คุณอยากเริ่มต้นนะคะ อยากเริ่มต้นความรัก อยากมีความรักที่ดี เพราะคุณก็ดูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังในเรื่องของความรักนะคะ อืม เป็นคนอยากเจอ อยากเจอคนที่จริงใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หนักแน่นในเรื่องของความรู้สึก อยากเริ่มต้นกับคนรักที่ ที่คิดว่าสามารถที่จะเดินหน้าไปต่อกับคุณได้ คุณก็พร้อมที่จะรักสุดหัวใจนะคะ เพราะอดีตตัวคุณที่ผ่านมานะ คนปีขาลเหมือนคุณกำลังลังเล ในอดีตคุณก็ยังลังเล คุณยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ เป็นความรักที่ เป็นความรักที่เข้ามาเข้ามาแบบ บางทีก็เข้ามาแบบกระทันหัน บางทีก็เข้ามา เข้ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ ทำให้คนปีขานเอง ยังต้องเลือกยังต้องคิดนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเลือกใครสักคนไปแล้วอาจจะผิดหวัง กลัวความผิดหวังมากกว่านะคะ กลัวความผิดหวังมากกว่า กลัวคนรักไม่จริงจังนะคะ เท่ากับความรู้สึกที่คุณมีให้เขาไปนะคะ มันเป็นการลังเลและก็ยังรออยู่นะคะ แล้วก็ในอนาคตของคุณนะ คุณเหมือนคุณเดินหันหลังนะคะ บางทีคุณก็อยากพักนะคะ คุณอยากพักเหนื่อยพักกับความรู้สึกนะคะ ที่ที่มันไม่ชัดเจนก็ได้ค่ะ เป็นความรู้สึกที่มันลำบากใจที่จะต้องตัดสินใจที่จะต้องเลือกนะคะ ขอหลบอยู่คนเดียวก่อนนะคะ คิดพิจารณาก่อนว่าจะไปทางไหน บางทีคุณอาจจะได้เพื่อนนะนะคะ มีเพื่อน มีเพื่อนสนิทนะคะ มีคนใกล้ชิดนะคะ เขาจะมาช่วย มาช่วยอาจจะมาช่วยในเรื่องของคำแนะนำก็ได้ค่ะ มีคำแนะนำดีๆให้กับคุณนะคะ ช่วยทำให้คุณได้ ได้มีสติหยุดคิดพิจารณาว่าความรักครั้งนี้จะไปต่อไหม แล้วคนรักของคุณ คุณจะเลือกใครดี อืม เป็นคนที่ให้คำแนะนำกับคุณได้ดีนะคะ ความรักของคุณครั้งต่อไปนะคะ บางทีนะ คนปีขานคุณอาจจะเคยผิดหวัง อาจจะเคยเสียใจกับความรักที่มันคล้ายๆกับเป็นความรักสามเศร้ามาก็ได้ค่ะ เป็นความรักที่ต้องเสียใจนะคะ เป็นความรักที่ ที่มันไปต่อกันไม่ได้นะคะ บางทีที่จะให้คุณเลือกคุณก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ หรือไม่ก็คนรักของคุณอาจจะเกี่ยวกับมือที่สามเข้ามาก็ได้ค่ะ เป็นความรักซ้อนเข้ามาของมือที่สามก็ได้เหมือนกัน ความรักเกิดขึ้นมาเร็วไหม เร็วค่ะ มาเร็วไปเร็ว เป็นความรักที่ฉาบฉวย เป็นความรักที่ ที่มันไม่ลึกซึ้งนะคะ เป็นความรักเหมือนกับแรกพบ เป็นความรักแบบช่วงโปรโมชั่นเฉยๆนะคะ มาเร็วไปเร็วค่ะ มาเร็วไปไวนะคะ ซึ่งตัวของคนปีขานเองน่ะ คุณพร้อมนะ ตัวคุณพร้อม พร้อมที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีการไม่ว่าจะเป็นปรับในเรื่องของทัศนคตินิสัยของคุณนะคะ การเป็นอยู่นะคะ คุณพร้อมที่จะ ที่จะทำตัวเองให้ ให้คนรักของคุณมั่นใจ ให้คนรักของคุณ อ่า มีความเชื่อใจ มีความไว้ใจนะคะ แต่เป็นที่ตัวของคนรักของคุณเองนั่นแหละนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง เขาเป็นคนที่ต้องเดินทาง หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่ อาจเป็นคนที่แบบ อ่า ไม่ค่อยโรแมนติกสักไหร่ ไม่ค่อยที่จะโรแมนติกสักเท่าไหร่ ทำให้ชาวปีขาลบางทีน่ะ คุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ บางครั้งบางอารมณ์ที่คุณอยู่คนเดียวนะคะ คุณอาจจะเหงาอาจจะว้าเหว่นะคะ อืม เกิดความน้อยใจก็ได้ค่ะ ในความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนจะไปต่อไหม มันจะดีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย บางทีก็รู้สึกดี แต่ลึกๆแล้วมันก็ยังมีความทุกข์เข้ามาทำให้คุณต้อง ต้องผิดหวัง ต้องเจ็บ ต้องเสียใจ มันรู้สึกอึดอัดอยู่ภายในใจ มันไม่ชัดเจนในความรู้สึก อยากจะไปต่อไหม อยากนะ แต่สิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่ สิ่งที่คุณได้พบเจอนะคะ ณ ปัจจุบันที่ ที่คนปีขาลได้พบเจอ เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องราวที่ ที่มันเจ็บ มันบอบช้ำภายในจิตใจนะคะ เหมือนเป็นฝ่ายที่ ที่ถูกกระทำ ที่คุณอยู่นิ่งๆเฉยๆของคุณน่ะ อืม แต่คุณเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ จากมือที่สอง มือที่สาม จากคนรักก็ได้ค่ะ จากคนที่ใกล้ชิดตัวคุณนะคะ มันเป็นความทุกข์นะคะ ที่คุณหลีกเลี่ยงหลีกหนีไม่พ้นนะคะ เป็นสิ่งที่จะต้องพบเจอ มันวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ คุณอยาก move on อยากออกมาไหม ก็ในความต้องการนะ แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบัน เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ ที่ผูกมัดตัวคุณแล้วคุณไม่สามารถที่จะออกมาจากความรู้สึกนั้นได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะความรักที่คุณรักเขามากเกินไปจนคุณไม่อาจที่จะถอนตัวขึ้นมาได้ ก็ใช่เหมือนกันนะคะ สำหรับคนปีขาลนะ เดี๋ยวขอไพ่ช่วยแนะนำนะคะ ของคนโสดก่อนนะคะ สำหรับคนโสดนะ ไพ่ช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้ไหม ถ้าเป็นในเรื่องของความรักของคนโสด ไพ่บอกว่าให้คุณเดินออกมานะนะคะ ให้ออกมาจากความทุกข์ ถ้าเกิดว่ามันไปต่อไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องฝืน ต้องลำบากใจนะคะ ในการที่จะอยู่เพื่อรักประคับประคองความรักให้คนอยู่ ให้คงอยู่ ให้คุณออกมาดีกว่า แม้จะทุกข์เสียใจบ้างช่วงแรก แต่ว่าใช้เวลารักษาเยียวยาหัวใจผ่านไปเดี๋ยว อาจจะพบในเรื่องของคนดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของความรู้สึกคุณจะดีขึ้นกว่านี้ค่ะ อย่าคิดมาก อย่ากังวล บางทีคุณยังแบบยังไม่กล้า เพราะยังคิดมาก ยังกังวลอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันเป็นข้อตกลงหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะ เกี่ยวกับสิ่งที่สิ่งที่คุณได้ได้พบเจอในอดีตที่ผ่านมาแล้วปัจจุบันคุณไม่สามารถที่จะหาทางแก้ไขได้ ก็เลยจำเป็นต้องต้องอยู่ตรงนั้นนะคะ ประมาณนั้นสำหรับคนโสดนะ ขอไพ่ช่วยเพิ่มเติมให้นะคะว่าคนรักของคนโสดนะคะ คนปีขาน คนรักของคุณนะ เขาเป็นใครนะคะ ทำไมคุณถึงยังตัดสินใจที่จะออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ โอ้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แกร่งที่เก่ง เขาเป็นคนที่ เป็นคนที่ เป็นคนเก่งและแกร่ง เป็นคนที่คล้ายๆ เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ เขาเป็นคนคารมดีนะคะ แล้วคุณก็ยอมเขานะคะ คุณยอมเขานะคะ คุณ คุณยอม คุณยอมเขา คุณยอมอยู่ใต้อำนาจของเขา หมายถึงว่าถ้าเป็นความรักก็คือคุณใจอ่อนน่ะ คุณเป็นทาสของความรัก <laughs> คุณกลายเป็นทาสของเขาแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่คุมคุณอยู่นะ ซึ่งมันเป็นโชคชะตา มันเป็นสิ่งที่กำหนดแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องพบเจอนะคะ อืม หรือคนรักของคุณเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวของคุณ เคยเป็นคนที่ให้ความรัก ให้ความสุข หรือให้โอกาส อาจจะเคยเหมือนกับความสัมพันธ์แบบอยู่เป็นครอบครัวนะคะ อืม อาจจะประมาณนั้น หรือเข้ามาทางครอบครัวก็ได้เหมือนกันค่ะ คนรักของคุณนะคะ มีชาวธาตุน้ำเข้ามานะคะ ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิกนะ คนรักของคุณนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ อืมเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ถูกลิขิตไว้แล้วที่คุณจะต้องพบเจอนะคะ แล้วคนรักของคุณเขาแกร่งเขาเก่งกว่าคุณ แล้วคุณก็ยอมเขา มันก็เลยเป็นความรักที่ที่มันยังไปไหนไม่ได้ แต่ก็อยู่ทนอยู่เพราะรัก อืม นะคะ โอเค ต่อไปเป็นของคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจนของคนปีขานนะ ขอไพ่แนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ คนที่ไม่ชัดเจนเหมือนมีการเดินทาง เหมือนมีการเดินทางเข้ามานะคะ อืม เหมือนการเดินทางเข้ามา เขาเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะมาขอเริ่มต้นความรักกับคุณก็ได้ค่ะ และก็อีกคนนะ บางทีเขาอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะมา มีข้อเสนอ มีอะไรที่คล้ายๆกับว่าพูดคุยกันนะคะ ถ้าเกิดว่ารับได้ก็ไปต่อ ถ้าเกิดว่า ปรับเปลี่ยนหรือรับไม่ได้ตรงในสถานเนี้ยอาจจะมีการต้องแยกย้ายกันไปก็ได้นะคะ ซึ่งตัวคุณหรือไม่คนรักก็ได้ค่ะ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ความเป็นอยู่ระยะทางที่มันที่มันมีเยอะเหลือเกินนะคะ อืม ที่ที่มันมีเข้ามาแล้วเขาไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ไม่มีเวลาไม่มีเวลาในเรื่องของความรักนะคะ เหมือนกับว่าไปทุ่มเทในเรื่องของสิ่งอื่นมากเกินไป อืม แล้วไม่มี ไม่มีความห่วงใย ความเอ็นดู ความรู้สึกเป็นห่วงนะคะ อืม ให้กับคนรักก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็เอิดตัวคุณเองก็เกิดความน้อยใจเสียใจนะคะ บางทีสิ่งเล็กๆ วันสำคัญอะไรประมาณเนี้ย เขามักจะลืม เขาไม่ค่อยที่จะใส่ใจใน สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะลืมวันสำคัญไปก็ได้เหมือนกันนะคะ คนรักของคุณนะคะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ คนรักของคุณเขาเป็นใคร เขาก็ยังเป็นคนที่คนที่มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำแต่งานทำแต่เรื่องอื่นเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหรือไม่ก็เกี่ยวกับ ที่ดินรถบ้านอะไรอย่างเงี้ย งานที่เขาทำเขามีโปรเจกต์หลากหลายมากจนไม่สามารถที่จะ ให้ความสุขให้ความหวังกับคุณนะคะอืมแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ เหนื่อยไหมกับความรักเหมือนเป็นคนที่แบบรักๆเลิกๆเป็นคนที่ไม่จริงจังก็ได้ค่ะเป็นคนที่ไม่จริงจังกับความรักนะคะซึ่งตัวคุณเองอยากจะได้ในเรื่องของความรักความสมหวังครอบครัวที่ดีๆครอบครัวที่ดีงามคุณอยากได้คุณต้องการแบบนั้นนะคะ มีชาวธาตุธาตุลมนะคะที่เข้ามาเกี่ยวเมถุนตุลกุมแล้วก็มีชาวธาตุธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแล้วยังมีชาวธาตุไฟด้วยเมษสิงห์ธนูแต่คนนี้เป็นคนที่จริงจังนะคะอยากที่จะเริ่มต้นอยากเป็นครอบครัวเป็นชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนปีขาลเนาะความรักของคุณนะคะอืม สู้ๆนะนะคะ อดทนแล้วก็ถ้าสิ่งไหนที่ที่ดีที่เห็นว่าใช่แล้วที่ว่า เอา ในเรื่องของหัวใจดีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องความรักให้ดูแลหัวใจตัวเองให้ดีนะคะอดทนสู้ต่อไป ความดีจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับระยะเวลาระยะทาง แล้วก็ต้องดูกับบุคคลที่เรามอบความรักให้ไปด้วยนะคะ ว่าเขาใช่ไหมเนาะค่ะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ คนปีขาลนะ สู้ๆนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ